ตอนนี้เป็นบรรยากาศโรงเรียนชัยมงคลวิทย์นะครับ ช่วงวันเสาร์เวลา 4:30 ครับ ช่วงวันหยุด ตอนนี้มีครูนกอยู่หนึ่งคนนะครับ มาสอนเสริมเด็ก แล้วเด็กกลับหมดแล้ว ตอนนี้ ผมเข้ามารดน้ำต้นไม้ครับ นี่ มาจะเอใครเอ่ย ทำอะไรอยู่ครับ คุณลุงสุดหล่อ ไอ้ยา มันน่ารักปันนี่แหละอิ
เอ๊
นี่ไว้จูบสักที่เนี่ย วันนี้วันไหนไร ตกเบอร์ซะ
บอกเลยอ่ะบอกว่าผมต้องทำอย่างนี้ก่อน
ฮะ
บอกอ่ะ อาจารย์ได้ยินยาเป็นยาอะไรยาเป็นยา
ระวังคืนนี้นอนไปนอนบนเรานะ
ให้ไป
ระดับนี้แหละใช่ไหม ไม่แค่เดียวนะ
มา
แต่มั่งแต่หญ้าหรือแต่เม็ด นี่วัน
ซึ่งมันเรื่องมันอยู่มันไม่น่าตุ่มหรอก
มันตุ่มร้อยมันเลย
ตุ่มเลยเดือนหน้าจะฟาดแล้ว
ตุ่มร้อยมันเลยนี่ วันนี้มาเก็บ ใบไม้ครับขยะ สิ่งปฏิกูลต่างๆที่ นักเรียนที่น่ารักของเราทิ้งเอาไว้ นักเรียนดูนะคุณลุงเขา วันนี้วันเสาร์ มาจัดการขยะที่อยู่ในร่องน้ำ เดี๋ยวพอปิดเทอม เดี๋ยวขอให้ป้าเจี๊ยบเอาใส่ออกสักที
ไปเทียบเราเดี๋ยวใจนักเลงอ่ะ
ใส่อะ
โอ้ยหน้าถึงจ่ายหน้าถึงจ่ายชาติไม่ได้ตั้งมาถึงชาติเลยไม่ทันได้ตั้งแต่
<laughs>
แต่ว่าแจกต้องแค่นี้มันผิด ครับ
เกี่ยวว่าผมใช่ไหม
เรียกว่าแต่ว่าแกไม่เอาหนีจ้านะ แกว่าตัวหน้า
<laughs> เกรักกับผมเหรอ
ไม่เอาหนีจ้ารับ
เกรักผมเลย ใช่ไหมลุง
ไม่ครับ
เออ
แต่ว่า
เอากระจายกระจายเลย มีหน้าเตะตั้มก็ตั้มไป
ไม่ทันได้ตั้งแต่
<laughs> ใช้ได้แล้วนะ
ให้รู้
เออ แต่ว่าเห็นบนก็ตั้มถูกที่เห็น
ตั้ม
นี่ อันนู้นแล้วเหรอ
เนี่ย
ไอ้ยาไปดูผลงานลุงหน่อยนะครับ
นี่ยัง
นี่คุณลุงมา หน้า ประตูกระเทศกันลุง
อะไร ว่า
นี่กวาดเรียบร้อยเลย นี่อย่างนี้เลยนี่กลางตั้งนี่ ตั้งตุ้งปูนี่กลางตุ้งปูอย่างเลย โรงเรียนเรามันต้องสะอาดใครไปใครมาเห็นก็ชื่นใจชื่นชม ไม่ใช่มีแต่เศษขยะ ถ้ามันลกใบไม้เนี่ยไม่มีปัญหา แต่ปัญหาของมันคือลกพวกพลาสติกเนี่ยมันดูแล้วมันขัดหูขัดตาไม่ได้ต้องจัดการให้หมด วันนี้คุณลุงน่ารักที่สุดเลยนะเนี่ยมันเนี่ย ต้องเก็บ วันนี้คุณลุงน่ารักที่สุดเลย อะไร เอา นี่คุณลุงวันนี้วันเสาร์ ตอนนี้ 4:45แล้ว ใกล้เวลากลับบ้านแล้วผมอะ รดน้ำทิ้งเอาไว้อยู่ตอนนี้ เอ้าลืมบอกอาจารย์ไปเลยว่าผมเปิดน้ำตุ่มเอาไว้ตานู เดี๋ยวแกไม่น้ำ ใช่ เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้หน่อย ผักบุ้งไว้ไก่กินครับเดี๋ยวเปิดน้ำลินๆเอาไว้ กลางคืนมันจะได้ ชุ่มชื่น เปิดน้ำไว้หน่อย เปิดทิ้งไว้เบาๆเปิดทิ้งไว้เบาๆ ช่วงกลางคืน ในพรุ่งนี้เช้าค่อยมาดู เนี่ยครับ เปิดทิ้งไว้เบาๆก่อนผอ.อยู่ผอ.มาทำงานตอนเย็นๆ อันแหละมันน่าหลักปันนี่ไอ้ยา ไอ้ยา
มันปืนเรื่องเหลว กินยาไม่ใครยอมขวด
เออเนี่ยกวนแล้ว เห็นไหม มาต้านนะ ใครว่าไม่ทำงานใครแต่แรง ใครชอบว่าจริงๆเลยนี่ กับลงประเทศของเรานี่ ใช่ไหม เออ
ได้เหรอยายตัวนก
ใส่ลาวก็มองลาว
ไปลาว
เป็นลาว ตอนนี้ปลูกได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28ลุงนี้28ทางเลยนะ
จะได้ เดี๋ยวอยู่กับเขานะ
นั่นดีว่าเผื่อนดาเมนเลย คนนี้เห็นไหม โอเค โอ้โหหัวล้านที่หมายเลย ไอ้พี่นก ยังไม่กลับเหรอ รออะไรอ่ะ ขี้เกียจอยู่บ้านเหรอ ช่วงนี้ไว้หนวดอ่ะผมจะไว้หนวดสัก2 อาทิตย์ ผมจะลองดูเด็กกลัวผมไหม
น่าจะกลัวอยู่หรอกเด็ก
อะ
น่าจะกลัวอยู่หรอก
ลองดูเด็กกลัวไหมนะ
เอาไอ้มี่ก่อนเอาไอ้มี่ก่อน
ไม่มีก่อนไม่ผมมันจะซื้อใจมัน ลองดูได้กี่น้ำแต่ว่าผมไม่หวังเนี่ยไม่หวัง เองสงสารมัน
แล้วยังมีอีกไหมเราเท้า
มี
เออเดี๋ยว
เอาวันนี้นะมาให้ข้าวไก่เรียบร้อยแล้ว เอาผักบุ้งไปนิดหน่อยแล้วก็รดน้ำนิดหน่อยปลูกวันนี้ปลูกกระถางต้นไม้เอากระต้นไม้เก่าๆมาซ่อมแซมใหม่ ได้8 ถังครับ8 กระถางรวมแล้วทั้งหมด28แล้วตอนนั้นน่ะ28แล้วเมื่อกี้ โอเคช่วงนี้ไว้หนวดครับ ให้เด็กกลัวหน่อย เอาละครับลาไปแล้วครับลากับพี่นกพร้อมกันตรงนี้วันนี้วันเสาร์นะ
บ๊ายบาย วันเสาร์
โอเควันหยุดตอนนี้5 โมงแล้วหลับลนนะ
เล่นละ
ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ